สวัสดีครับ มาดูพระประสบการณ์อีกรุ่นของหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างนะครับ ปี 2519 นะครับ ที่จะเอามานำเสนอวันนี้ก็คือเป็นพระเนื้อผงนะครับ รุ่นนี้ก็ยอดนิยมนะครับ เก๋ยอดนิยมเหมือนกันนะครับ เยอะมากนะครับ รุ่นนี้ถ้าใครดูไม่เป็นก็ ต้องอาศัย คนที่เขาดูเป็นนะครับดูให้ก็อย่าเพิ่งจ่ายตังค์นะครับ รุ่นนี้ก็ มีเก๊เยอะมากนะครับ รุ่นนี้ก็คือเขาจะเรียกกันส่วนใหญ่ก็จะเรียกกันรุ่นหลังภาพนะครับ สมเด็จ พระเนื้อผงนะครับ เนื้อผงฐาน3ชั้น หลังภาพเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับหลังภาพก็คือเป็นภาพหลวงพ่อนั่นเองนะครับเนี่ย ภาพหลวงพ่อออดนี่ครับเนี่ย แล้วก็มียันสาม ซ้ายขวาแล้วก็มีตัวหนังสือเขียนพระครูสันทัดธรรมคุณนะครับ หลวงพ่อออดนะครับ หน้าตาหลวงพ่อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงหน้าอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าหน้าไม่เป็นอย่างนี้ถ้าคางไม่เป็นอย่างนี้ แก้มไม่เป็นอย่างนี้ ไม่บุ๋มอย่างนี้ ไม่ใช่นะครับ อาจจะเป็นพระทำใหม่หรือว่าพระ ทำเลียนแบบอันนี้ปี 2519 นะครับ องค์นี้เนื้อดีสภาพดี อาจจะมีบิ่นบ้างตามขอบนะครับ ปี 2519 นะครับ อันนี้สวยมากนะครับ พระเนื้อผงนี่ผมไม่ค่อยอยาก จะปล่อยออกข้างนอกนะครับ เพราะว่า ผมชอบที่จะเก็บเพราะว่าหนึ่งก็ราคายังถูกอยู่ แล้วก็ผงพุทธคุณที่หลวงพ่อสร้างไว้เนี่ยก็คือ ท่านก็สร้างมาจากตำราก็คือเขียนแล้วลบเขียนแล้วลบนะครับ กว่าท่านจะได้ผงพุทธคุณ เป็นบาทเป็นปี๊บอย่างเงี้ยก็ท่านก็ใช้เวลานานนะครับท่านต้องสวดมนต์ ท่องเขียนตัวอักขระไปด้วยเขียนเสร็จก็ต้องลบแล้วก็เก็บไว้ เพื่อผสมกับเนื้อหลักก็คือเนื้อ ก็น่าจะเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับเหมือนกันก็ น่าจะเป็นสูตรเดียวกันกับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เพียงแต่อายุต่างกันก็ประมาณ ก็ไล่ดูก็160ก็ประมาณสักเป็นต่างกันประมาณเกือบ100 ปีนะครับ อันนี้ปี 2519 นะครับ หลวงพ่อสร้างพระมาตั้งแต่ปี 2493 นะครับ รุ่นแรกเขาบวง อันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายที่ออกในวัดนะครับ อันนี้ก็เรียกรุ่น สมเด็จหลังภาพนะครับ รุ่นนี้ก็ประสบการณ์ดีเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวให้ส่องดูเนื้อคร่าวๆนะครับ ไม่ได้เจาะลึกมากนะครับ เนี่ยครับองค์นี้หน้า ถ้าใครศึกษาเรื่องพระเนื้อผงนะครับศึกษาเรื่องพระเนื้อผงเนี่ย ดูความเก่าดูพัฒนาการของผงเนี่ยนะครับ เอาพระหลวงพ่อออดเนี่ยครับไปศึกษาเนี่ยครับ ก็จะดูเนื้อผงเป็นนะครับดูพระเนื้อผงเป็น แล้วก็จะไล่ความเก่าได้ว่าพระ ปี 2519 เนี่ยเนื้อเป็นอย่างนี้นะครับ ปี 2500 เนื้อเป็นอย่างนี้ 2495 เนื้อแบบนี้ ความเก่าก็จะต่างกันไปนะครับอันนี้ดูหน้า นะครับ ขอบข้างนะครับอันนี้ขอบข้างองค์นี้หนาล่ำบึกเลย ไม่ต้องลงกล้องก็ได้ครับนี่พระ ถ้าพระแท้ดูง่ายครับดูเงี้ย องค์นี้เนื้อ อันนี้แข็งแรงหน้าตาหลวงพ่อก็สวยองค์นี้ก็มีราคาหน่อยนะครับ แต่ถ้าผมเก็บผมก็ไม่อยากจะขายออกไปนะครับผมจะเก็บไว้ว่าหลวงพ่อ สร้างผงยากนะครับ กว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละปี๊บนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่2519เหมือนกันนะครับองค์นี้ก็จะเนื้อกรอบหน่อย เนื้อกรอบ ก็เป็นไปตามความสวยนะครับองค์ไหนสวยก็จะแพงแต่ว่าองค์นี้ข้างหลังหน้าสวยมากนะครับ แก้มโหนกแก้มตบๆแล้วก็คางอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยต้องเป็นหน้าอย่างนี้เลยครับ2519เนื้อผง ยัน3นี่เป็นยันประจำตัวหลวงพ่อนะครับยัน3เดี๋ยวให้ดูอีกองค์นะครับ ดูอีก2องค์นะครับ ไม่ต้องส่องกล้องแล้วครับ เดี๋ยวเจาะเนื้อละเอียดละเอียดเดี๋ยวผมจัดแสงไฟใหม่นะครับ อันนี้ก็หลังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็สภาพนี้ก็ทุกวันนี้ก็ถือว่า หายากแล้วครับแล้วก็รุ่นนี้ก็ รู้สึกว่าจะเก๊เยอะเก๊มากเก๊เยอะมากนะครับเต็มตลาดถ้าใครดูไม่เป็นก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงที่จะเสียเงินนะครับเสียเงินพันนะครับไม่ใช่เสียเงินร้อย นะครับ เสียเงินเป็นพันนะครับเก๊เป็นพันนะครับไม่ใช่เก๊หลักร้อย นี่ครับองค์นี้เนื้อสวย แต่องค์นี้จะบางนิดนึงนะครับแต่ขอบก็เป็นเอกลักษณ์ของ การตัดนะครับ เนี่ยอันนี้หน้าสวย สภาพนี้ก็ถือว่าสวยนะครับพระ2519นะครับ เป็นพระประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งของอยุธยานะครับหลวงพ่อออดวัดบัญช้าง นะครับ จำพิมพ์ทรงจำเนื้อดีๆนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูเนื้อนิดนึง องค์นี้เนื้อน่าจะมันๆหน่อยนะครับ แต่ว่าจะมีแกะน้ำมันนิดนึงนะครับ จัดแสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เดี๋ยวดูภาพรวมๆไปนะครับ อันนี้แนะนำพระหลวงพ่ออีกรุ่นหนึ่งนะครับ ถ้าใครเจอก็ หรือถ้าใครดูไม่เป็นก็ ปรึกษาคนที่เป็นนะครับ อันนี้ครับพระน่าใช้มาก สมเด็จหลังภาพปี 2519 นะครับ หลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง อำเภอวังน้อยอยุธยานะครับ อันนี้แนะนำหลวงพ่อเผยแพร่บารมีหลวงพ่อนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวให้ชมกันประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ